ชาละวันสีแดง พญาชาละวัน FC ขีดดำ สีฟ้ามารักกันอาคาเดมี่ โอ้วานยิงคู่แข่งกระจุยกระเจิงกระจายนะครับมาละกัน โอ้โหเปิดฉากลุยเลยครับ สรยุทธประสงค์สุข จ่ายเข้ากลางมา ยิงไกลโอ้โหเกือบไปเหมือนกัน ทักทายมาก่อนนะ ผู้สาวประตูกฤษณะขำเรืองเปิดมา โอ้นี่ ตวัดบอลออกมาได้ครับ ชลพงษ์โพดง กระชากไปทกกวาบขวามา โดนบล็อกออกไปครับโดยสุรยุทธ์ประสงค์สุข สุรยุทธ์เข้ามาบล็อกอยู่ไหม ลูกนี้ บอลทุ่มของมาราการอาคาเดมี่ เอาสกัดเที่ยวมา ทีมไป พญาชาละวัน ซัดด้วยขวาเต็มข้อโอ้โห ประตูปัดได้แต่เอาไม่อยู่ครับ ยิงดีครับแต่ว่าปัดไม่อยู่ครับ ปัดได้ครับแต่ปัดไม่อยู่ครับหมายเลขอะไรวะหนู เบอร์อะไร จินวัฒน์เบอร์อะไร เบอร์ แอบดูเอาก็ได้ โอ้ยิงประตูเบอร์อะไรวะ18ครับทำประตูขึ้นนำไปแล้วครับ ลุงโลดสั่งนุ่มครับ เอาล็อกหมดมากระชากไปใหม่เลย ลุงโลด จับตัด โอ้โห เสียบอลเร็วเลยครับจังหวะนี้ เบอร์20ครับ ชลกร นำสะดีครับ โอ้โห เสียบอลเร็วครับ โอ้โหลูกโตกลับน่ากลัวครับจังหวะนี้ โอ้โห โอ้ โยตัวเล็ก ออกสปีดเร็วครับ สุภวิทย์จันทร์กระจ่าง เริ่มเล่นไปครับจังหวะพญาชาละวัน เปิดริมเส้นมา จิ้มเข้ากลางจิ้มมาแต่หนีไป ดึงหนีไปทีนึง นะครับแต่ได้ทุ่มครับทั้งฝั่ง มาแล้วกันพิรวิทย์ผู้ละหง พิรวิทย์ไม่ทุ่ม ทุ่มมา เอาตรงนี้ กระชากไปได้ไหมเตะไปตรงนี้ธนพงศ์โพดง โดนดักมาได้ที่สุภวิทย์จันทร์กระจ่าง มาตรการอะคาเดมี่ เอาโดนสกัดเคลียร์ไว้อีกได้ทุ่มอีกครั้งนึงครับ ธนพงศ์โพดง เจมออกมาขวามาแตะหนีบล็อกใครได้ครับโอ้จับได้มาแตะหนีกระชากมา เอา เขี่ยได้ไหมบังไว้ได้ครับ ทุ่มครับมาแล้วกันอะคาเดมี่ทุ่มไกลมา บอลลงตวัดเข้ากลางไปครับแม่ตรงนี้ หมายเลข18จิรพัฒน์สุขาจารย์ จิกถูกเข้าไป จับบอลหลุดไป แตะหนีมา วิ่งเบามา สาดยาวสกัดเคลียร์ทิ้งออกไป 1-0 เอ้ย 2-0ครับเสียบอลเร็ว 2-0 สายยาวมา โอ้แต่พลิกหนีสวยครับนี่เข้ากลางมาโอ้ยให้คืนมาโอ้โหจ่ายคืนไป โอ้เกี่ยงกันนิดนึงโดนฉกไปแล้วครับลูกนี้สุภวิทย์จันทร์กระจ่าง ออกมา จ่ายย้อนกลับมา เกียรติศักดิ์สุขเกษมเปิดริมเส้นออกขวา ข้ามฟากมา โดนวัฒน์รัตดาโดนวัฒน์เปิดเตะครับตรงนี้โดนวัฒน์จิ้มหนีถึงก่อนครับ สุภวิทย์จันทร์กระจ่างออกข้างมาโดนวัฒน์ ปาบังโอ้ จิ้มหนีไม่ได้ครับ โดนสุภวิทย์จันทร์กระจ่างสุภวิทย์ได้ครับ22ออกมา ยิงไปซ้ายเรียบร้อยโอ้โห คนเดิม เบอร์18 18 3-0โอ้โหเสียบอลเร็ว ชลกรดำสะดี โอ้ เกมนี้มาพญาชาละวัน ล็อกหลบได้ครับหมายเลข6จ่ายออกซ้ายไปครับ6 6 6 6หรือ8นะ ทุ่มมาเกี่ยว ถึงไปทางแคบ แต่ไม่พ้น ขวางไว้ได้ครับแม่ตรงนี้ ตัวเล็กบอลอยู่ไหน อยู่นี่ ดลวัฒน์รัตดาโอ้โหสกัดเชียร์มา สกัดเชียร์มาได้ครับ โอ้โหโดนแป๊บเดียว 3-0 งานหนักเลยครับ ได้ทุ่มครับ สุภวิทย์จันกระจ่างสุภวิทย์ทุ่มไกลเข้าไป เปิดออกมา กระชากจิ้มมา ยิงฉีดยาไปโถใหม่ตรงนี้ ดลวัฒน์รัตดา จะทุ่มครับตรงนี้ ดลวัฒน์รัตดา ดลวัฒน์ ทุ่มไกลเข้ามา ยกคืนมา ยังได้อยู่ไหมตรงนี้พญาชาละวัน ตัวเล็กโอ้ไปได้ไหม สุภวิทย์ใจกระจ่าง คนเดียวได้สองจังหวะ เจ็บเข้ากลางมา ออกขวาขึ้นมาแม่ ไม่ทัน ในช่วงครับพญาชาละวัน ถูกไก่เข้ามา สองหลัง เอาเลย แล้วเข้าซ้ายยิงด้วยซ้ายติดบล็อกไม่ได้ครับซ้ำทีไม่ได้โอ้โห หมายเลข18จิรพัฒน์สุขาจารย์ บอลมาถึงผู้สาประตู จิรพัฒน์ ไอ้ประตูชื่ออะไรวะเนี่ยฟัง เบอร์อะไรประตูเบอร์อะไรวะดูข้างหลังเบอร์ประตู แบงค์ 3-0เหมือนเดิม ถามป้านะ ประตูชื่ออะไรประตูชื่ออะไร
ณัชพลค่ะ
พอแล้วคนพอ รัชพล
เป็นไงสบายดี เขาจำไม่ได้เลยลูก
เปิดออกมาเอาลูกนี้17ดนวัฒน์พัดดา เอาแตะหนีไป จ่ายย้อนยาวไปเลยครับลูกนี้กฤษณะขำเรืองออกขวาไป ยังนำอยู่ 3-0พญาชาละวันสีแดง ได้ฟาวครับจังหวะนี้ หมายเลข11พีรวิทย์ผู้ระหงโดนทำฟาว สตาฟ ผู้ดูแลทีมมาจากเขตบางกระทุ่มครับ อำเภอบางระกำ ฟรีคิกของระหว่างทีม มารักกันอาคาเดมี่ เปิดไกลออกไปโอ้มองตามมาเกือบได้รู้เลยครับแม่ตรงนี้ธีรพัฒน์สุขาจารย์ หมายเลข18เมื่อวานซัดแฮตทริก เมื่อวานชนะคู่แข่งมา11ทีมมารักกันอาคาเดมี่ ชนะวรนาถมา ตอนนี้กำลังโดนนำอยู่ 3-0 ครับ พญาชาละวัน สายยาวมา จ่ายหนีเร็วเข้ากลางมา เอาเกือบพลิกมาโอ้ สกัดเคลียร์ทิ้งไว้ได้ครับ สนาม ปากดงคิงพาวเวอร์ จังหวัดกำแพงเพชรครับ วันนี้ก็ถือว่า ณัฐพลสิริวัฒนาวรสกุลไปเปิดออกซ้ายไป นามสกุลยาวยาว ขวามา สุภกรศรีปานขึ้นหลังมาสุภกรอีกทีนึง สุภกรศรีปาน <laughs> ยุให้เด็กใจแตก นี่แน่ ปรับ พอคืนมา โอ้โห แต่เข้าซ้ายที่ไกลติดบล็อก แต่พรสวรรค์กับพรแสวง ไหลคืนหลังไปครับพวกนี้ชลกรนำสดี 3-0 เล่นสบายขึ้น พญาชาละวันคืนหลังมา สายยาวมา จ่ายมาติดครับพวกนี้ หมายเลข8ออกซ้ายไปแม่ลูกนี้ ฤทธิเดชเงินมั่นคง ได้ครับลูกนี้ ปีรวิทย์ผู้ระหง หมายฤทธิเดช เกี่ยวกระชากยิงไกลติดบล็อกไม่ได้ครับ ล็อกเข้าขวายิงไกลทีแม่โดนพวกเดียวกัน เอาเลยสะใจกองเชียร์ <laughs> เปิดออกขวาไปครับทางฝั่งชาละวัน พญาชาละวันจักรินอุกอาจ มาที่จักริน จักริน ครับตามมาทางกาบซ้าย โอ้โห ยังทันอยู่ไหม ณัฐพลสิริวัฒนาวรสกุลเปิดออกมา จ่ายมา ผู้สินบอกเปิดปุ่มยัน เปิดปุ่มยันลูกอันตรายครับ เคยมีเคสขาหักมาแล้วลูกแบบนี้ คือพยายามหน้าแข้ง ลุงโรด ลุงโรดอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ หมุนกล้องทันไหมวะเนี่ย 4-0
เข้าอีกโอ้โห
อ้าว
โกฝั่งนู้นเป็นเหนียวอ่ะ ปล่อย
19เกียรติศักดิ์สุขเกษม ขวาไป
ลูกบอลกันได้เสื้อสีฟ้ามันไม่ค่อยสู้
เข้าใจผิด <laughs> สู้ เกียรติศักดิ์สุขเกษมโอ้โห เธอหุ่นดี คู่ต่อไป ออกมา สุภกรศรีจารุ เอา จิรพัฒน์สุขาจารย์จิรพัฒน์โดนฉก โอ้มาโอ้โหเกี่ยวติดหนึบยิง ปัดได้ครับโอ้โห ยิงเต็มข้อแล้วประตูเซฟได้ครับตรงนี้ณัชพล สิริวัฒนาวรสกุล
ไป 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 ไปเลยลูกไป
นัท องค์จิรพัฒน์นะ เอาไม่รู้กันครับลูกจังหวะนี้ ครับและผู้ตัดสินจิรวัฒน์ เทียนโพภารพิษหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกของคู่นี้ผลปรากฏว่าเสื้อสีแดงพญาชาละวันนำอยู่ครับ4-0จากหมายเลข18รุ่งโรจน์สังรุ่ง2ประตูและชลกร หมายเลข22ประตูครับพักคู่เดี๋ยวชมคู่หลังกันต่อครับ
หนูจะแข่งแล้วเหรอแล้วแม่ก็อยู่นี่ไง เอามานี่
โชค เต้อยู่ไหมเต้เต้
เชียร์มัน
เต้เต้เต้ณัฐพงษ์ เต้ โชคอยู่ไหนโชค โชคโชคด้วยโชคด้วย
เคยไปดูนะ ไอ้นี่กันน่ะเล่นไปเล่นไปเล่นมา ผู้ปกครองทะเลาะกันเอง กีฬาทุกนี้เด็กมันก็เล่นกัน
ผมจะเข้าห้องน้ำ
ได้ครับ
ไปก่อนเลย
แต่เขาก็ค่อยๆพัฒนา
เดี๋ยวโชคเต้
เต้เต้
ปวดฉี่
ครับ ก็ คู่สุดท้ายสำหรับ รอบแรกนะครับ4-0ครับพญาชาละวัน ออก